ลุงมั่น ลุงมั่นออกมาอยู่ไหน ออกหมอ ไปไหนเนี่ย
ลุงมั่นไปที่บ้าน
ฮะ
ลุงมั่นไปที่บ้าน
ลุงมั่น ใช่ออกปะเนี่ย
ใช่
ลุงมั่น
ฮะ
แกเป็นอะไรไหม เนี่ยพี่ตามหาลุงมั่นอ่ะเห็นว่าจำปาบอกว่าลุงมั่นไม่กลับบ้านวันหนึ่งแล้ว พี่ก็เลยออกมาตาม
เขาอะตามหาน้องจำปาแล้วเขาบอกว่าน้องจำปามาที่นี่ไหม
เอ้าอะไรทุกคนสองพ่อลูกนี้งงมาก ตามหากันเองนะผมก็งงเหมือนกัน
หรือว่า แบบจะเป็นพวกสมิงแปลงกายไหมที่แบบ
สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับทุกคน วันนี้นะอยู่กับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด วี สอง นะพี่ๆนะครับตอนนี้ ผมกำลังเดินทางนะตามหาลุงลุงมั่น ลุงมั่นก็คือพ่อน้องจำปานะครับจำปาบอกว่าพ่อน้องออกมาจากบ้าน ได้หนึ่งวันนะแล้วก็วันนี้วันที่สองแล้ว ปกติพ่อจะกลับบ้านตลอด และถ้าไปไหนก็จะบอกกับน้องจำปาก็แม่ น้าตกแก้วไว้นะ ซึ่งตอนนี้ น้องจำปามาบอกกับเราแล้วก็ใช้จิตนะ บอกว่าตอนนี้ลุงมั่นยังไม่กลับบ้านเลยเจอลุงมั่นบ้างไหม เจอพ่อหนูบ้างไหม หนูเป็นห่วงพ่อ น้องคิดว่าพวกเราจะเจอพ่อบ้างหรือเปล่าก็เลยมาถาม ผม ใหญ่กิจไม่รอช้าแยกกันตามหาลุงมั่น ตามถ้าไปด้วยกันนะโอกาสที่จะเจอยากแต่แยกกันไปป่าป่าแล้วป่าแล้วที่ลุงมั่นจะไปประจำอะนะครับเจอง่ายกว่านะส่วนจำปาก็อยากจะมาแต่เราไม่ให้มามันอันตราย เจอตัวลุงมั่นยังปลอดภัย นะก็พอแล้วดีกว่าจำปาเป็นอะไรขึ้นมาอีกก็ซวยอีก ตอนนี้ทุกคน ผมเนี่ยอยู่ในอ่าต้องบอกเลยว่าป่าที่ลุงมั่นก็เคยเข้ามาแต่อาจจะไม่บ่อยนะครับ มาหาของป่ามาหาของกินที่นี่ ซึ่ง ใหญ่ก็ไป แถวอ่า น้ำตก น้ำตกล้าง ใช้กิจไปทางวัดล้าง เราแยกกันไปจุดที่ลุงมั่น หาของป่าบ่อยที่สุดนะพี่ๆก็ตอนนี้ บอกเลยว่า จำปานะเป็นห่วงพ่อแบบ แทบจะเขาเรียกว่าอะไร กินนอนไม่ได้นะ ถึงคู่นี้เขาจะทะเลาะกันบ่อยกัดกันบ่อยนะแต่ความเป็นห่วง ความห่วงใยเนี่ยเขาไม่เคย นะมีน้อยลงนะพี่ๆก็ ผมจะช่วยเต็มที่นะน้องจำปาก็ก่อนหน้านี้ก็ช่วยงานผมกับน้องออมมาเยอะนะช่วยอ่าในขึ้นขึ้นไลฟ์สดด้วยแล้วก็ อ่าช่วยช่วยเราขายของแล้วก็ ช่วยแพ็คของต่างๆจำปาช่วยพี่ เพราะฉะนั้นถ้าจำปาเดือดร้อนผมก็ต้องช่วยเต็มที่พี่นะ ก็เหมือนกับครอบครัวเรานะน้องชาย นะน้องชายผมก็คือ อ่าคบ เคยคบหามากกว่านะครับ ตอนนี้คิดว่าจำปากับน้องชายผมเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อนผมมีงานน้องอ๋อมมีงานให้น้องอ๋อมให้จำปามาช่วยทำงานที่นี่เพื่อให้น้องมีรายได้ไปใช้ไปซื้อนะกลับไปบ้านซื้อของอะไรกลับไปใช้ ลุงมั่นจะปลอดภัยนะเราจะช่วยกันตามหาลุงมั่นให้ได้วันนี้ก่อนมืดลุงมั่นต้องปลอดภัยต้องได้กับตัวลุงมั่นกลับไปพี่ผมไม่รู้ว่าใช้กิจกับใหญ่จะเจอหรือยังนะผมจะหาเต็มที่เท่าที่ผมหาได้ ถ้าไม่เจอยังไงผมจะออกจากป่านี้ให้ไวที่สุดแล้วก็ไปหาที่ใหม่พี่นะไปพร้อมแล้วเราจะเดินทางไปช่วยลุงมั่นกันพี่พี่ ลุงมั่น ลุงมั่นอยู่นี่ไหมครับลุงมั่น เดี๋ยวผมลองไปดูตรงริมน้ำนะว่าลุงเนี่ย อ่า ตั้งแคมป์หรือว่าคุณลุงเนี่ย ลุงมั่นเนี่ยอ่าโดนทำร้ายหรือเปล่า แล้วก็ ระหว่างที่แบบนั่งพักหมดสติหรือว่าเป็นลมอะไรประมาณนี้ทุกคนนะก็ เหตุการณ์แบบนี้เราไม่รู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะผมก็สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ว่า ลุงอาจจะ หน้ามืดนะตาลายหรือว่าอาจจะอ่อนเพลียอ่อนล้าหรือเกิดจากความเครียดหรือเปล่านะครับ ไม่อยู่นะจุดนี้ไม่อยู่ เราลองไปข้างล่างก่อนเรามาดูข้างล่างกันพี่นะครับ ก็จะช่วยให้ได้นะ วันนี้นะผมมากัน ผมมาแต่เช้าพี่นะครับ มาแต่เช้าเพื่อ ตามหา ลุงมั่นให้เจอนะครับ ลุงมั่น ลุงมั่นอยู่นี่ไหมลุงมั่น ลุงมั่น ลุงมั่น ได้ยินผมไหม ผมว่าแกเป็นอะไร แบบโรคประจำตัวมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่พี่ นะมันก็มีโรคประจำตัว หรือ แกเครียดหรือเปล่านะอยากจะอยู่คนเดียวในป่า อยากจะ ใช้ชีวิตในป่าหรือเปล่า นะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันพี่สิ ลุงมั่น ได้ยินผมไหม โอเคพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ผมจะเดินตามหาเรื่อยๆเพราะว่า ถ้าวันนี้ไม่เจอลุงมั่นอ่ะ ผมไม่รู้ว่า เข้าวันที่สามเนี่ยลุงมั่นจะเป็นยังไงบ้างนะวันนี้วันที่สองนะ การกินอาหารต่างๆเนี่ยจะมีหรือเปล่า แน่นอนว่าเขาเอาตัวรอดได้ในป่าพี่ๆเขาเก่งอยู่แล้วพวก ลุงมั่นเนี่ยแต่ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีแต่ถ้ามันไม่ใช่แบบ ถ้าเกิดขึ้นเรื่องเรื่องเรื่องอันตรายเกิดขึ้นกับเขาอย่างเงี้ยบอกเลยว่า อันตรายนะถึงชีวิตแน่นอน กลัวจะเป็นอย่างนั้นพี่ ลุงมั่นลุงมั่นอยู่นี่ไหม ร่องรอยมันมีการเดินเข้าไปนะ เนี่ยมันมีการเดินเข้าไป หาของป่าหรือเปล่า นะ ทุกคนเจอไหม ไม่รู้ว่าใช่รอยเท้าลุงมั่นหรือเปล่า ให้รองเท้าลุงมั่นได้หนึ่งคู่นะเป็นรองเท้าแบบนี้แหละรองเท้าไม้หอมนะพี่ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาเนี่ย นะมีร่องรอยการใช้เท้าทางนี้นะ แล้วก็เส้นนี้นะสองทาง ไม่รู้ว่าไปไหนพี่พี่ เอฟ ซี นะลุงมั่นอาจจะใช้เส้นทางนี้หรือเปล่า โดนดู ต้นไม้ต้นนี้นะ มีลายแปลกๆนะพี่พี่ ลุงมั่น ลุงมั่นอยู่นี่ไหมครับลุงมั่น เสียงมันเป็นคนย่ำเท้าพี่ เอฟ ซี นะผมไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหน นะ บนนั้นก็ไม่น่าจะใช่นะ ลุงมั่น ตอนนี้ ผม เริ่มจะคิดมากแล้วว่า ลุงมั่นเป็นอะไรหรือเปล่า ใครทำร้ายลุงมั่นหรือเปล่าพี่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่า คุ้มครองลุงมั่น ขอให้ลุงมั่นปลอดภัยนะ ผมไม่รู้ว่าจำปาพูดทุกอย่างหรือเปล่านะว่า พ่อเนี่ยบอกแล้วว่าพ่อเนี่ยไม่กลับมาบ้านหนึ่งวันละเนี่ยเข้าวันที่สองแต่ผมกลัวว่า น้องเนี่ย ทะเลาะกับพ่อหรือเปล่า นะทะเลาะกันมีปากเสียงหรือเปล่าทำให้ลุงมั่นเนี่ย ไม่อยากกลับบ้านหรือเปล่าเพราะคู่เนี่ยเขาชอบทะเลาะกันเรื่องนี้พี่เรื่องจำปาจะออกมาข้างนอกลุงมั่นไม่ให้ออกมาอย่างเงี้ย นะบางทีจำปาก็แอบออกมาหาเราออกมาหาพวกเรามาช่วยงานพี่ๆนะ เนี่ยผมกลัวว่า จำปาเนี่ยจะมีปากเสียงกับพ่อหรือเปล่าเลย อ่าทะเลาะกันแล้วลุงมั่นอ่ะชอบเป็นคนแบบว่าเป็นห่วงลูก แล้วก็ชอบแบบเขาเรียกว่าน้อยใจที่ลูกสาวแบบว่าไม่ฟังเงี้ยแกน้อยใจแกขี้น้อยพี่ นะ โอเค ทุกคน ผมจะหาให้เจอวันนี้นะครับ ลุงมั่น ลุงมั่นนี่เสียงผมไหมลุงมั่น ลุงมั่น ลุงมั่นครับ ได้ยินผมไหมลุงมั่น ลุงมั่น ผมเชื่อว่าลุงมั่นเนี่ยเก่ง เก่งนะคงไม่ โดนใครทำร้ายง่ายๆนะ แต่กลัวเรื่องพวกไอ้โม่งเนี่ยพวกไอ้โม่งเนี่ยพวก นาง ดวงฤดีที่มันกำลัง นะตามล่า แฝดใหญ่อยู่นะ มันแค้นแล้วมันก็ผ่านหมดไปพี่นะมันผ่านหมดนะ ลุงมั่น เสียงใครเดินวะ ลุงมั่น ลุงมั่นอยู่ไหนครับลุงมั่นออกมา อืม มีอีกหนึ่งอย่างคือผมต้องไปถามความจริงกับน้องจำปาว่าเกิดอะไรขึ้นให้พูดทุกอย่างความจริงทุกอย่างเพราะว่าจำปาจะไม่บอกก็ได้ว่าทะเลาะกับพ่อ นะอาจจะบอกแค่ว่าพ่อไม่กลับบ้านนะ ทุกคน ลุงมั่น ลุงมั่นออกมาอยู่ไหน ลุงมั่น ลุงมั่น น้ำก็แฉะ เทไปหมดเลยนะ นี่ผมเคยเจอลุงมั่นแกมาที่นี่นะ หาของปลาแล้วก็มาพูดคุยกันที่นี่เลย ลุงบอกลุงก็มานี่แต่ไม่บ่อยมากนะลุงมา หาพวกผักพวก ปลาต่างๆ ที่ก็ไม่ไกลจาก ชุมชนมากเท่าไหร่เพราะว่า เดินไปอีก ข้างหน้าประมาณสามกิโลประมาณ สามสี่ โลก็ถึงชุมชนแล้วพี่ ลุงมั่น ลุงมั่น น้ำก็เย็นเย็นพี่โดนทีสะดุ้งอ่ะพี่พี่ผมบอกเลย ถ้าผมยังไม่เจอผมก็จะกลับละแล้วก็ไปหาที่อื่นต่อทุกคนครับ ไปครับผมไปอีกก็อาจจะไปโผล่พม่าเลยพี่ นะไกลเกินนะพี่พี่นะ เฮ้ย ออมหมอ ไปไหนเนี่ย
ลุงมั่นไปที่บ้าน
ฮะ
ลุงมั่นไปที่บ้าน
ลุงมั่น
เอ้า
ใช่ออมปะเนี่ย
ใช่
ลุงมั่นไปที่บ้านเหรอ
เออ
เฮ้ย
เขามาตามหาน้องจำปา ถามว่าน้องจำปา
แล้วแกเป็นอะไรไหม
ฮะ
แกเป็นอะไรไหม เนี่ยพี่ตามหาลุงมั่นอ่ะเห็นว่าจำปาบอกว่าลุงมั่นไม่กลับบ้านวันหนึ่งแล้ว พี่ก็เลยออกมาตาม
เขาอะตามหาน้องจำปาแล้วเขาบอกว่าน้องจำปามาที่นี่ไหม
เอ้าอะไรทุกคนสองพ่อลูกนี้งงมาก ตามหากันเองนะผมก็งงเหมือนกัน
หรือว่า แบบจะเป็นพวกสมิงแปลงกายไหมที่แบบมาหลอกเขาอะ
ไม่แน่ใจนะให้ออกมาจากบ้านหรือเปล่า
แล้วเขาเขาคิดว่า เขาบอกว่า เขาเดินมาบอกว่าจำปาได้มาที่นี่ไหมจำปาไม่กลับบ้านมาวันหนึ่งแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย ทุกคนแปลกมาก
แล้วทีเนี้ย
จำปาก็บอกพี่อย่างนี้แหละ
เมื่อเช้า เมื่อเช้าพี่บอกว่าพี่จะมาตามหาลุงมั่น
อืม
ผมก็เลยเอ้า แล้วไม่ได้สวนทางกับพี่เหรอเขาบอกว่าไม่เขาบอกเขามาอีกฝั่งหนึ่งพี่ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วบอกรีบมาบอกพี่เนี่ยพี่ไปลึกกว่านั้นอีก
ใช่พี่จะไปต่อเนี่ยแต่ถ้าไม่เจอพี่ก็จะกลับเหมือนกัน
ตอนนี้ให้ให้อยู่ที่บ้าน
เฮ้ย งงหมดแล้วพี่จำปาจะลุงมั่นลุงมั่นจะจำปาต่างคนต่างหากันไหมพี่ ตอนนี้คือมันมี บางอย่างแปลงกายได้คือนางดวงดีหรือเปล่า เราร้อยเราสับสน ให้หากันเอง
ดูไม่ดีอีกแล้วเหรอ
เออ โอเคทุกคน ผมคิดว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอะจะไปหาลุงมั่นที่บ้านกันสรุปเจอใช่ไหม
เจอละ
ใหญ่ไอ้กิจตามหาอยู่ตอนเนี้ยโดนปั้นนะ
อ้าว
โดนปั้นให้ตามหาไง เออ
โดนดินหลอกลอกจากบ้านหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรหรอก มีของดีติดตัว
ใช่ไง มีคนกี่ตัวไม่กลัว
ไปกลับบ้าน
โอเคโอเค
หรือว่าจะไปตามหาน้องใหญ่กับพี่กิตอีกที เอาน้องใหญ่กับพี่กิตวะพี่กิตกับน้องใหญ่
ไอ้ใหญ่พี่ใหญ่กับไอ้น้องเกด
เออ <laughs> ทุกคนพูดผิดนะต้องขออภัย
โอเค
ร้อนมากเลยวิ่งเลยนะ
ไป
กลัวพี่จะไปลึกกว่านี้
ทุกคนน้องออมมาบอกข่าวแล้วว่า ลุงมั่นอยู่บ้านแล้วให้ผมกลับไปหาลุงมั่นก่อนพี่ๆไปขอบคุณที่ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังปกป้องมาทุกคนอยู่นะพี่นะแล้วก็น้องออมรีบบอก
แล้วได้ใส่ได้พ่อปู่มาไหมเนี่ยน่ะ
ใช่มา
ใส่มานะ
เออไป